อันนี้
จักพี่จักพี่จักก็เลยบ่ฮู้
นี่ไง
ใช่แหละเจ้าของวันเกิด
มาแม่
To you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเด้อจะอยากได้หยังจะอธิษฐาน
บ่มีอธิษฐานหยังเลยบาทนี่
อธิษฐานอยากได้อย่างนั้นนั่นนี่ก็
ต้องโยกนะนี่ค่ะ
ไปอยู่ดีแม่งเด้อ
ฟาดถาบโอ้ยเย้
อะไรหกหก
60
หกมะนาว
6 ปี
น้องมะนาวเห็ดหยัง เอ้ยบ่ได้สนน้ำหยังเลย
ขอบคุณลุงมีกับขอบคุณลุงบอยเร็ว
มิตาลินมิตาลินฟองสบู่
ขอบคุณจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
อยากกินน้ำเป๊ปซี่ก่อน
ซื้อเค้กมาให้หลานเดี๋ยวมาจอ
ลงทางมา
ตาที่ใส่
นั่งลงนั่งลงกินอะไรเป็นบอก
พากันมาแต่งาน งานบุญแข่งเรือแล้วก็
ถอยไป
พากันมาแว
2 4 5อันนี้หา
จริงวันเกิดวันที่28ผมหากินมื้อนี้ก่อน
<laughs> กินล่วงหนา กินวันเกิดน้องเทพไทยแม่ยังลูก
ผมมีเวลามา
อยากกินเค้กโดจะได้แม่เอื้อยต้านหายลูกล่ะ
ช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นวิ่งๆเลย
มันจำแพง
ลุงบอยกับลุงหมีเพิ่นซื้อเค้กมาให้น้องเทพไทย
บอหันไปนำเบิร์
อันนี้ก็นี่ช็อกโกแลตจะตบคาร์ลเอา
กินเค้กนะผม
อ้าว
อยากกินเค้กเด้อ
<laughs> จะมาแต่ใจพอพ่อก็มาจอบ
มากินเค้กร้านทรายเด้อ
เอามามามาจานนะ
มีหลายอันเหรอมีหลายอันอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะไปเปรี้ยว
จัดมาดาม นี่ไงเงิน500 บาทก็ไปลงจากตรงนี้เลย
<laughs>
แก้ละ600
ซัมเมอร์น้ำหลองคอ
หาเนี่ยมาใส่เนี่ยก็เปื่อยไปเลยนี่นะ
เรือนหลังนี้มีแต่วันเกิด
อันนี้
เอาไปซ้ำยังไม่
วันเกิด เทพไทยเกิดเดือนเดียวกันกับอา
กินเอง
เกิดเดือนเดียวกัน
ไอ้ร้อย
กินสบายนี่
ได้
บอกเขาไม่ได้ง่าย
ตัวนี้เข้าปากเลยแม่
เออ
เอาออกไป
ออกยับออก
มาป่าทางนี้เลย
ที่
อันนี้ไม่ให้อันนี้
ซุมแซว งามแรงแรง
ใครบ่ได้
โอ้ย
ใครบ่ได้
ขายเป็น
ใครบ่ได้
ตาลอนภาษาอะไรบ่
ไปเอางัวเขาคอก ช็อกโกแลตคู
แห้ง มันอันนั้นแล้วมันตัว
มันเหนื่อยลง เอามีดมาให้แม่หน่อยดู
แม่ยังบัดนี้กินหนึ่งยังบัดนี้
หนึ่งน้ำแข็ง งานมะนาวได้ยังเอาเอาเอาในของหลีดมาแต่บุญเอาเอาเอา
อาจารย์มาดูแม่เจิดมาดูจานนะ
พากันตัดเค้ก
อ้วนมามาดูอ้วน มาหนังเนี่ยบอก
ไปแล้วแม่ลูกไปกินเค้กนะมะนาว หืออ้าวเศร้าอยากเลย บ่ เอาย่านี่ทำไมอยากกินเค้ก
แม่เอาไปนี่อยากแม่ สะดับ ไม่กับข้อแห้งเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
หมอนี่พร้อมแล้วจ้า
ยังต้ม
เส
มันมีสัญญาณคุณนะ มันมีสัญญาณเลย
หมอนี่พร้อมแล้ว
มึงหา
ตีนไก่
ของเฮาของโน้นเดี๋ยว
ดอก
อันนี้ต้มจืดอันนี้
มีต้มจืดสิเอาอันตักแบ่งมาให้คุณแม่ก่อนแต่บ่พอแล้ว
แต่แม่เอาซีมันนี่ได้มัน
เออบ่เบิ่งสิ
ซีเบิ่งน้ำมันนะ
เฮาซีกินเชส่วนกันจ้า
ใส่เกลือ
สวัสดีเพื่อนพี่น้องเด้อจ้า เป็นมือกล้องให้ครับ
เคยกินบ่อ้วนจุ่ม
น้องดาวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
จางเอาลงอีก
อ้วนบ่เคยกินจุ่มตีน
ซีมันสักก้อน
กินน้ำกันเด้อจ้า
เฮากำลังสิกิน เสฉวนนะคะ เสฉวนนะคะ
เสส่วน
โอ้เนี่ยลืม
ส่วนกันมากิน
เสฉวนหรือว่าจุ่มจีนั่นเองนะคะ
หมอนี่พร้อมและถอนเลยบ่ถอนไปเลยแล้วเนาะหมอนี่เนาะโจมย่อไปเลย
โอ้บใส่อันนั้นมันสีหอมเฮ้ย
ฮะ
บ่ใส่พริกเผามันสีหอม
อันนี้นะเต็งสิแบ่งให้ยายก่อนแล้วก็จะสิเอาอันนี้ลง
โอเค แบ่งให้ยายเลย
ใส่ใส่บาทนี่
แบ่งให้แม่ย่าก่อนพี่น้องเอ๋ย
มีทั้งลูกเล็กเด็กแดง
เอาได้จอแม่ย่าเฮ้ยคลิปเธอลืม
แม่ย่าเธอได้
เฮ้ยลืมฉันลืมฉันว่าคลิปเธอได้จังได
อันนี้เฮ็ดให้แม่ย่าเธอได้ดีได้
โอ้ยขอบคุณ
ไปทางใดบาทนี่
นี่หมอนี่เสร็จเรียบร้อยเราจะได้ตักกันแล้วนะคะ
เอาวางได้
วงลงหัดอะไรเฮ้ยวงหัดอะไรเฮ้ย
แน่
แน่ร่มเรียบร้อย พี่น้องเอ๋ยจะได้เวลากินนะเอ้ยจัดเอ้ย
จัดไป
หัวหน้าคนแรกเอ้ยเอ้ย
เบิ้งเที่ยวไห้นี่
เขากินแน่ไหน
กินแบบเดียวกับ
ยังเหี่ยวะ
หมูกระทะ
น้ำเจ้านั่นแหละที่
เอามันโคตรมันโคตร
เขากินแบบใดพี่น้อง
กินแบบเดียวกับหมูกระทะค่ะ
ยังมันคือพดออกนั่นไหลออกมาปานนี้
แต่ว่าอันนี้เนี่ยปรุงเลยค่ะ
เบียร์
น้ำ
เออกันนี่แหละ
เฮาตามของย่านี่
แล้วไปส้นแก้วแล้วแก้วความ
โอ้ย
หมูนี่แหละชนแก้วของย่านี่นั่น
มันคล้ายๆมันคล้ายๆคือกินก๋วยจั๊บ
กินแบบได้ทานผู้ส้ม บอคือบอสจี
แต่จริงมันต้องใส่เส้นเสสวน
โลด
โดยเส้นดำแต่ว่า
มันสิเหนียว
ไม่ค่าเอาไม่ค่าบ่ได้เอาให้
ออกบอนี่
แม่ค่ะลืม
ต้มกระ
เขาล่างทูเท่าไรเถื่อได้บอกมันก็ยังบอกกินโลดบุ้ยถวยบ่วงเขาก็ดี
คนละสูตรบ่หมอนะคือข้าว
บ่นี่มันใส่
ใส่ใส่สิตักให้แม่ย่าก่อน
ไม่ได้ไปอยู่
ขออนุญาต
แม่ย่าบ่กินน้ำดำ
โดย
แม่ยับเข้ามา
แล้วก็มาลูกหลาน
เก็บออก
อันนั้นแบบเพชรอันนั้นแบบ
เขามาแค่ไม่ใหญ่
ดำ
บ่ได้เพชรมันบ่ได้เพชร
แซ่บใส่น้ำจิ้ม
พี่น้องฟองไปครับ
มันบ่ได้เพชรอันนี้นั่นไผว่ามันเพชร
โอ้ยส่วนเอาโลดมาสิบ่เป็นแล้วได
ส่วนจะถ้วยแล้วก็
กินบ่เป็น
กินได้เลย
ใส่เลย
ส่วนจะถ้วยแล้วก็ซาได้เลยอีหยังอันนี้ก็ได้ คุณอาวอีหยังข้าวซิงมัน
ยังเห็ดบ่แล้วอยู่
ฮะเพราะ
อะไรจ้า
อีหยังข้าวซิงมันนี่นะ
ไม่ใช่เขา
อะไรย่านได้เดี๋ยวนี้ห่วย
ได้ไม่ได้เลยได้
นี่จ้าอันนี้ก็คือน้ำพริกของ
นี่เฮาสิใส่
เจ้าอยากก็ได้จะส่วน
แซ่บแล้วมันนี่แหละเนาะแจ่ว
จ้าใส่ถ้วยเลยคุณอาว
ตักใส่ถ้วยลงไปหาจอ
ฉันไม่คุ้นเลยอ่ะ
คล้ายๆคือกินหมูกระทะนี่นะแต่ว่าหมูกระทะจิ้มน้ำจิ้มอันนี้คือ
อันนี้ก็ใส่น้ำจิ้มมันแซ่บ
โดย
เอาราดน้ำจิ้มมันแซ่บก็แซ่บแต่ว่าเครื่องปรุงมันก็บ่นั่น
ทำไมมึงไม่ทำให้กูกินอ่ะทำไม
มันมี
เอา
ใส่หมู
พี่ไม่นั่งข้างคอยพี่
ใส่หมู
ไปว่าทากิน
คู่ไหม
ใส่กุ้งใส่หมู
เอาข่อยกระอาบเฮิงก็เดี๋ยวนี้นะ
ใส่เส้นดำ
โอ้ย
ไม่ได้อาบจากคน
ให้ได้อาบดิอย่าบอกลูกหลาน
คน
นี่
อันนั้นของแข็ง
พี่น้องผู้บ่าวมาคล้องแข้งแต่คล้องเพิ่นบ่แข้งผู้บ่าวนะตาหน้าเด้เฮ้ยเจ้าหน้าที่เฮ้ย
กิน
เอาเลยเฮ้ย
ฮะเจ้าน่ะยังอาบน้ำ